คิดว่าทีมการตลาดของเรานะครับได้ทำให้เรื่องการเงินการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่าย มากที่สุดเท่าที่ เรียกว่าบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งจะสามารถทำได้ทีนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย พูดอย่างนี้มันง่ายๆมีอะไรเป็นรูปธรรมไหมนะครับจริงๆต้องบอกว่าการทำให้มันเข้าถึงได้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีมานานละหลายๆเพจการเงินเนี่ยก็พยายามทำให้เรื่องการเงินการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ย่อยง่ายเนาะมีคนพยายามทำอินโฟกราฟิกทำคลิปวิดีโอทำ คลิปสั้นคลิปยาวทำภาพต่างๆออกมาให้เข้าใจง่ายซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่า เรียกว่านโยบายของ Dime เราก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องที่ภูมิใจเป็นพิเศษแล้วเราทิ้งให้กับ คนของ Dime เนี่ยคือเรื่องทำให้เรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเราสามารถที่จะล้อเล่นได้มันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นต้องจริงจังตลอดคือคนในอดีตอาจจะมองว่าแม้ว่าเรื่องการเงินอาจจะย่อยง่ายแต่ว่าเวลาคุณ ไปเรียนรู้เรื่องการเงินเนี่ยมันก็ยังแบบว่าเหมือนไปเรียนกับคุณครูที่แต่งตัวดีๆใส่สูทมาสอนเราเขาอาจจะพูดจาแบบพูดจาง่ายเข้าใจง่ายแต่ว่ามันยังเป็นเรื่องที่ยังมีความเป็นทางการอยู่คิดว่า Dime เนี่ยได้ crack เรื่องนี้ลงเราทำให้เรื่องการเงินเนี่ยจากเดิมที่แม้ว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายแล้วแต่เราทำให้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าสามารถล้อเล่นได้เป็นเรื่องที่สนุกเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเป็นเรื่องที่ทุกคนมองหันไปรอบๆรู้สึกว่าเอ้ยมันเอามาล้อเลียนเอามาล้อเล่นได้ถามว่าแล้วทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้การเงินการลงทุนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นไหมต้องบอกว่าแน่นอนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตอนนี้เรามีสื่อการเงินมากมายเนาะที่ทำให้เรื่องการเงินเนี่ยมันน่าอ่านมันเข้าใจง่ายแต่ทำยังไงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเขามันทำยังไงให้เขาสามารถที่จะแบบว่าจุดติดอะรู้สึกว่าเอ้ย มันต้องเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังมันต้องไปบอกเพื่อนมันต้องเอาไปสอนเพื่อนมันคือทำให้เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่ล้อเล่นได้เราอะได้สร้าง ภาพลักษณ์ใหม่ให้กับเรื่องการเงินและการทำให้เรื่องการเงินเป็นเรื่องล้อเล่นได้เอาเรื่องติดดอยมาล้อเล่นเอาเรื่องพอร์ตเขียวพอร์ตแดงมาล้อเล่นคิดว่าคนที่พอเข้ามาอยู่ในโลกการเงินเขาจะไม่ได้มองว่าเรื่องการเงินมันเป็นเรื่องง่ายอย่างเดียวแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องสนุกมันกลายเป็นเรื่องที่ต้องแชร์ต้องบอกต่ออันนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่ทีมการตลาดของ Dime ได้ทิ้งไว้ให้กับชาว Dime ครับแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยคือ พอเราทำให้เรื่องการเงินเป็นเรื่องสนุกจริงๆต้องบอกว่าเราก็กลัวนิดนึงนะเพราะว่ากลัวว่าแบบจะมีกระแสว่าแบบว่าเอ้ยการเงินมันทำไมคุณถึงมาล้อเล่นทำไมคุณถึงเอาเรื่องหลักการทางการเงินมาพูดเล่นๆแบบนี้แต่ปรากฏว่าชาว Dime ของเราเนี่ยก็คือรับมุกมีการมาโต้ตอบกับเรามีการมาให้ความคิดเห็นมีการมาเหมือนบางทีมาเล่นมุกซ้ำเราอีกอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าขอบคุณจริงๆที่ทำให้แบบความตั้งใจของเราอ่ะมันได้รับเสียงตอบรับดีขนาดนี้ทำให้เรียกว่าครอบครัวของ Dime เนี่ยมันอบอุ่นมากๆทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงแบบว่าเฮ้ยการเงินมันจับต้องได้จริงๆมันอยู่ในชีวิตจริงๆต้องขอบคุณมากๆครับ